โรงเรียนของเรานี่บรรยากาศดีจังเลยนะ แกว่าไหม
ใช่แล้ว ฉันโคตรภูมิใจเลยนะที่ฉันได้เรียนที่นี่
แก ฉันได้ยินข่าวมาว่าแกได้รับชนะเลิศนักเรียนต้นแบบด้านการเกษตรมาด้วยนะ เย่เย่เย่ดีใจด้วยนะ
นี่พวกแกรู้ไหม ถ้าพ่อกับแม่ฉันรู้อะพ่อกับแม่ฉันคงดีใจมากๆเลย
อ้าวเด็กๆมานั่งทำอะไรกันตรงนี้ เพื่อนๆกลับบ้านกันหมดแล้วนุ่น
ครูครูครูใบเฟิร์นได้รับทุนชนะเลิศนักเรียนต้นแบบด้านการเกษตรด้วยนะคะ พวกหนูดีใจกับเพื่อนมากเลยค่ะ
อ๋อครูเข้าใจแล้ว เดี๋ยวงั้นเราไปหาที่นั่ง ดีๆคุยกันหน่อยไหม
โอเคค่ะ
คือหลักชัยของแผ่นดิน ผู้ทรงเปี่ยมพระเมตตา เป็นมิ่งขวัญ
เด็กๆรู้ไหมว่าการศึกษาเนี่ยเปรียบเสมือนอะไรเอ่ยใครสามารถบอกครูได้บ้าง
ผมครับครู
ครับ
การศึกษาก็เหมือนเส้นผม ยิ่งมีเยอะก็ยิ่งปวดหัว แต่ถ้าไม่มีเลยก็ไม่น่ารอดนะครับครู
ผมมีอีกครับครู
ว่ามาเลยครับ
การศึกษาก็เหมือนยาขม ใครๆก็บอกว่าดีต่อสุขภาพ แต่ตอนกินนี่สิครับครู ขมยิ่งกว่ายาอีก
สองคนนี้เล่นมุกกันตลอดเลย เดี๋ยวขอสาระ อีกสักคนสิ
ครูคะ หนูมีค่ะ การศึกษาเปรียบเสมือนรากแก้วอันแข็งแกร่งของต้นไม้ใหญ่ที่หยั่งลึกยึดมั่น และคอยหล่อเลี้ยงให้ต้นไม้เติบโตอย่างมั่นคง ให้เราเจริญอย่างรุ่งเรืองและยั่งยืนค่ะ
ครูคะ ครูเคยสอนพวกหนูว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษาที่มิใช่แค่การเรียนรู้ทางวิชาการ
เยี่ยมมากๆเลยครับ ส่วนคนสุดท้าย หนูลองบอกคุณครูสิว่าวันนี้เนี่ยหนูมีเรื่องอะไรที่ภูมิใจที่สุด ที่ได้เรียนหน้าโรงเรียนแห่งนี้
หนูเคยได้ทุนนักเรียนต้นแบบด้านการเกษตรจนถึงจบปริญญาตรี และเมื่อเรียนจบหนูจะได้บรรจุเป็นข้าราชการทันทีเลยค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยครับไหนหนูลองบอกครูมาซิว่า ทำยังไงให้ได้ทุนนี้มา
และสิ่งที่ทำให้หนูได้ทุนเหล่านี้มา เนื่องจากการที่หนูได้มาศึกษาที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 111 บ้านทุ่งนางแก้ว และทางโรงเรียนได้สอนให้ได้รู้จักกับการนำพระบรมราโชบายร.10 เกี่ยวกับการศึกษามาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และรวมถึงการเรียนการสอนในโรงเรียนด้วยค่ะ 1. โรงเรียนของเราสอนให้ผู้เรียนมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ต่อความรักความเข้าใจในชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นเสาหลักของสังคมไทย 2. การมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม เป็นการวางรากฐานของจิตใจให้เข้มแข็ง สอนให้รู้จักแยกแยะถูกผิด มีระเบียบวินัย ซื่อสัตย์สุจริต และมีความอดทนเพียรพยายาม 3. การมีงานทำ มีอาชีพ คือการเตรียมความพร้อมให้ผู้เรียนมีทักษะ การปลูกฝังความรักงานสู้งานและมุ่งมั่นให้งานสำเร็จ 4. การเป็นพลเมืองที่ดีคือเป้าหมายสูงสุดของการศึกษา การเป็นพลเมืองที่ดี หมายถึงการมีจิตอาสา มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ รู้จักเสียสละเพื่อส่วนรวม เห็นอะไรที่จะทำเพื่อบ้านเมืองได้ก็ต้องทำ ไม่ใช่แค่ผู้รับ แต่คือผู้ให้ที่พร้อมจะสร้างสรรค์และปกป้องสังคมให้น่าอยู่ ขอบคุณค่ะ
ก่อนที่จะกลับบ้านวันนี้เนี่ย ครูก็ยินดีกับหนูด้วยนะ แล้วก็ครูเนี่ยอยากให้นักเรียนทุกคนเนี่ยจำไว้ว่าการศึกษาเนี่ยเป็นรากแก้วที่แข็งแกร่งและได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยพระบรมราโชบายที่เปี่ยมไปด้วยวิสัยทัศน์นี้เมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาที่ถูกบ่มเพาะก็จะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงาออกดอกออกผลเป็นกำลังสำคัญในการสร้างสรรค์สังคมและประเทศชาติของเราสืบไป ทุกคนกลับบ้านปลอดภัยนะครับ
ขอบคุณมากมากนะคะครู
ครับสวัสดีครับ
ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะบ๊ายบาย
ได้ครับ ครับ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ถวายสดุดีสรรเสริญ ขอจงทรงพระเกษมสำราญ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ